GIGABYTE GeForce 5070 Ti EAGLE Ice OC ครับ EAGLE Ice OC SFF คือตัวเล็กนะ Small Form Factor อันนี้เป็น WindForce OC SFF ครับ อันนี้มันจะเป็นตัวสีขาวกับสีดำที่ถือว่าเป็นฝาแฝดกันตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะ unbox คู่กันเลยแล้วกันนะครับ โอเค มา ตัวการ์ดไปแบบนี้ บางลงกว่าเดิมครับ เล็กลงกว่า 5080 พอสมควรเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันออกแบบมาเพื่อแบบ SFF คือ small form factor ให้คุณสามารถใส่เคสเล็กได้ดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยมันก็สวยนะ บึกบึนแข็งแรง triple fan นะครับ ไม่หนา 2 สล็อตครึ่ง backplate มีนะครับ screen cooling ทุกอย่างคือครบหมดเหมือนเดิมเลยกินไฟ 285 วัตต์ แรม 16 กิก GDDR7 อันนี้คือตัวที่เป็นส่วนของตัวสีดำหรือว่าตัว WindForce OC เป็นคือสิ่งที่แบรนด์ GIGABYTE ก็ใช้ว่าคำว่า Ice เนี่ยคือสีขาว เขาจะไม่ใช้คำว่า White นะครับ โอเค ก็จะคล้ายๆกันที่ผมดูทรงเห็นไหมมันจะคล้ายๆกัน อันนี้ Eagle Ice ออกมาฟึบเห็นไหมสามพัดลมเหมือนกัน Eagle Ice สามพัดลม ตัวนี้มันจะมีไฟ นี่ข้างหลังเขียนว่า Eagle เต็มๆนะครับ4พอร์ต การ์ดไม่ใหญ่ 2 สล็อตครึ่งเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเรามาเทียบกันจะดูว่ามันมีความที่จะใกล้เคียงกันในมุมนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ยมันใกล้เคียงกันเลยเนี่ยเห็นไหม WindForce OC SFF อันนี้ Eagle OC จะเป็นสีขาวนะครับ นี่ 2 ตัวนี้ก็สวยเหมือนเดิมทั้งคู่นี้จาก GIGABYTE นั่นเองครับ 5070 Ti ฮะ